อืม มันคักพี่น้องจ๋า มา อืม จ้ำมันปูก่อน แซ่บๆพี่น้อง อืม สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า พี่น้องมื้อสิพามากินอ่อมปูนาจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้องได้ข้าวเหนียวติ๊บน้อยมาคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า อ่อมปูนาหอมๆพี่น้อง อ่อมใส่กัน อ่อมใส่กับอั่นกวางตุ้งดอกแหมพี่น้องจ๋าเนี่ย อืม หลายคัก กวางตุ้งดอก อ่อมมา อืม ปูนาพี่น้องจ๋า อ่อมปูนามันๆพี่น้อง อืม ซดน้ำก่อนพี่น้องจ๋า โอ้ย กลิ่นหอม กลิ่นหอมปูนาพี่น้อง อืม มันคักพี่น้องจ๋า มา อืม จ้ำมันปูก่อน แซ่บๆพี่น้อง อืม หอมมันปู อืม ป๊าดพี่น้องจ๋า มันคักพี่น้อง อืม ซดน้ำปูนามันๆ อืม ปูนาน้อยมันๆพี่น้อง อืม มันคักอีหลี อืม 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 ใส่ผักชีลาวมานำพี่น้องจ้า อุ้ย มันๆเลย อืม เหลืองเออพี่น้อง หน้านี้เป็นกำลังมันพี่น้องจ๋าปูนา จำกินโลด อืม รสนี้ใหญ่ๆ อู้ สะออนมันพี่น้อง อืม อืมพี่น้องเมืองเหลืองเหลืองอืม อืม ปูตัวแม่พี่น้อง ปูตัวแม่ก็เลยมันมัน อืม อ่อมปูนา มักคือกันบ่จ้าพี่น้อง ปูนา อืม ตัวผู้อั่นมันสิบ่หลายส่ำตัวแม่เด้อพี่น้อง ตัวแม่นี่มันหลายหลาย อืม อันนี้ตัวแม่พี่น้องจ๋า อืม ป๊าดมันแหม คลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า